การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดงาน Amazing Thai Taste Festival VIJIT Gastronomy สีสันแห่งรสชาติร้อยเรียงเรื่องราวผ่านแสงไฟนะคะที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 10-16 กรกฎาคมนี้ โดยได้เนรมิตวังบ้านปืนนะคะด้วยการตกแต่งประดับไฟสุดอลังการ พร้อมจัดเต็มการแสดงแสงสีเสียงนะคะด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย พร้อมบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมอาหาร โดยมีนายภัคพัฒน์ ส่งวัฒนายุทธรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีนะคะพร้อมด้วยนายณัฐ ครุฑสูตร ผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมททท.และพลตรีกรการนาเวศวนิชกุลนะคะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 15 ให้เกียรติเข้าร่วมงานนะคะณพระรามราชนิเวศ จังหวัดเพชรบุรี เพื่อยกระดับเทศกาลอาหารไทยนะคะพร้อมผลักดันศักยภาพประเทศไทยให้เป็นจุดหมายปลายทางด้านอาหารระดับโลกนั่นเองค่ะ
ครับสำหรับงานวิจิตร Gastronomy at เพชรบุรีนะครับทางโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับได้จัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วง low season นะครับซึ่งในช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนนะครับแต่เราก็อยากมีกิจกรรมอยู่ตลอดนะครับโดยการจัดงานครั้งนี้นะครับเราได้นำอัตลักษณ์ความโดดเด่นในเรื่องของอาหาร ซึ่งจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยเป็นมีความโดดเด่นนะครับเบื้องต้นเนี่ยครับทางยูเนสโกได้เคยประกาศให้ทางจังหวัดเพชรเนี่ยได้เป็นเมืองสร้างสรรค์ทางด้านอาหารนะครับเราก็เอาอัตลักษณ์ที่มีความโดดเด่น โดยเฉพาะในเรื่องของวัตถุดิบนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องรส หวานนะครับจากน้ำตาลโตนดความเค็มจากเกลือนะครับแล้วก็ความเปรี้ยวจาก มะนาวแป้นนะครับที่เราจะมารังสรรค์อาหารขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ใช่เรื่องของอาหารอย่างเดียว แต่เราจะเอาเรื่องของความสวยงามของสถาปัตยกรรมโดยพระรามราชนิเวศนะครับวังบ้านปืนเนี่ยมา นำเสนอด้วยในการ light up แล้วก็ทำ mapping ในยามค่ำคืนก็จะได้ให้นักเที่ยวเนี่ยครับมาเที่ยวชมได้ตั้งแต่ก็คือบ่าย3 โมงถึง4 ทุ่มเนี่ยครับเพื่อที่จะให้เกิดการพักค้างนะครับแล้วก็จะทำให้เกิดเงินหมุนเวียนในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีนะครับใช่ครับก็จริงๆ กิจกรรมไฮไลท์ของงานภายในงานเนี่ยครับเราได้เชิญร้านอาหารที่เป็นอาหารเด่นอาหารดังของจังหวัดเพชรบุรีนะครับเข้ามาร่วมงานในครั้งนี้ก็ประมาณ 85 ร้านด้วยกันนะครับแล้วก็มีเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนนะครับที่เป็นชุมชนเกี่ยวกับอาหารนะครับพร้อมกับการแสดงทางศิลปินไม่ว่าคุณสิงโตคุณลุลาหรืออินดิโก้อะไรต่างๆเนี่ยครับตลอด 7 วันนะครับตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 16 กรกฎาคมเนี่ยครับก็อยากเรียนเชิญนักท่องเที่ยวนะครับให้มีโอกาสเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดเพชรบุรีโดยเฉพาะ ที่วังบ้านปืนเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ในช่วงของการหยุดยาวแล้วก็มีโอกาสที่จะมา เขาเรียกสร้างประสบการณ์ทางด้านอาหารนะครับก็ผมว่าถือว่ามีโอกาสได้มาลิ้มรสชาติของอาหารเมืองเพชรนะครับก็ไม่ผิดหวังแน่ครับเราทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็คาดหวังว่าจะมีนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในงานนี้ครับประมาณ 35,000 คนนะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างเงินหมุนเวียนให้กับการจัดการครั้งนี้ในภาพรวมของจังหวัดนะครับถึงประมาณ 96 ล้านบาทนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นการช่วยกระตุ้นให้เกิดการเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศได้ส่วนหนึ่ง
ค่ะก็จริงๆโดยวังบ้านปืนหรือพระรามราชนิเวศเนี่ยค่ะก็มีความพร้อมมีทางด้านสถาปัตยกรรมที่สามารถแบบ สร้างสีสันให้กับในงานได้ ไม่ว่าจะเป็นการ ตกแต่งสีประดับตกแต่งไฟนะคะก็เหมาะสมกับที่ เป็นสถาปัตยกรรมที่ จะจัดงานนี้ด้วยนะคะแล้วก็ส่วนในเรื่องด้านอื่นๆก็สถานที่จอดรถอะไรก็ในภายในพระราชวังบ้านปืนเนี่ยก็มีที่จอดรถเพียงพอนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเข้าชมงานนะคะแล้วก็ได้รับความอำนวยความสะดวกจาก พื้นที่ในการที่เดินทางเข้ามาร่วมงานโดยไม่ต้องตรวจ การเข้ามาชมงานด้วยค่ะ
ก็การจัดงานครั้งนี้ครับก็คิดว่าจะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็บริเวณใกล้เคียงและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเที่ยวชุมชนท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบุรีซึ่งมีหลายชุมชนที่เกี่ยวข้องกับอาหารนะครับแล้วก็ในเรื่องของความสวยงามของสถาปัตยกรรมของพระราชวังบ้านปืนนะครับก็เชิญชวนให้มาเที่ยวนะครับในยามค่ำคืนครับผม
ก็ขอเรียนเชิญครับทุกท่านนะครับถ้ามีเวลาว่างนะครับแล้วหรือมีโอกาสที่เดินทางมาทางภาค ตะวันตกเนี่ยครับในส่วนของที่จะล่องใต้เนี่ยครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับพร้อมที่จะต้อนรับท่านโดยเฉพาะงานวิจิตร Gastronomy at เพชรบุรีนะครับในวันที่ 10 ถึงวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับช่วงเวลาตั้งแต่ 15.00 น. ถึง 22.00 น. นะครับก็ทางสถานที่นะครับพร้อมที่จะรองรับท่านนะครับในการที่จะเสิร์ฟอาหารรสชาติของเมืองเพชรให้กับทุกคนที่เข้ามาเที่ยวในครั้งนี้นะครับพร้อมกับบรรยากาศในยามค่ำคืนครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถเข้าร่วมงานได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาโดยสามารถดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ Amazing Thai Taste Festival หรือที่ Facebook Fanpage นะคะ Thailand Festival ได้เลยนะคะ